พี่ชายแตงโมโพสต์ข้อความจี๊ดใจหลังมีการจำลองเหตุการณ์การจากไปของน้องสาว กลับมาเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอีกครั้ง เมื่อนายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิตพร้อมด้วยนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นายณวัฒน์ อิสรไกรศีล และอาสาสมัครจำลองเหตุการณ์ดาราสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือจมแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ทั้งนี้ต๋อย ดายศ พี่ชายของแตงโมก็ได้เดินทางไปชมการจำลองเหตุการณ์ดังกล่าวบริเวณท่าน้ำพิบูลสงคราม พร้อมกับโพสต์ภาพและฝากข้อความเอาไว้ว่า มาที่นี่กี่ครั้งก็เศร้าหดหู่และแค้น โกรธเกลียดพวกมันทุกตัว ท่ามกลางคอมเมนต์กำลังใจจากชาวเน็ตและแฟนคลับกันอย่างมากมาย ค่ะแม้ว่าการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้จะไม่มีผลกระทบอะไรต่อตัวละครจริง แต่อย่างน้อยก็ทำให้สังคมได้รับรู้เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างไรขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันในครั้งนี้นะคะ